เสียงมันเป็นยังไงหรือว่า ไมค์มันช็อตหรือเปล่า ไมค์มันช็อตหรือเปล่า อ๋อดีเลย ไมค์มันช็อตหรือเปล่า อ๋อดีเลย ไมค์มันช็อตหรือเปล่า อ๋อดีเลย ไมค์มันช็อต คืออยากรู้ว่าถ้าเอา ไอ้หน้าจอ อันเนี้ยเว้นขอบล่างหรือขอบบนดีกว่ากัน เนี่ยเห็นปะอันเนี้ยคือขอบล่างมันจะเหลือข้างบน ไว้ข้างบนดีกว่า เออไว้ประมาณนี้แหละ มันได้อย่างเงี้ยหรือว่าแบบถ้าขยายไปเลยมันจะเป็นยังไงอะ เออเอาไว้อย่างเงี้ยแหละ
ฉันเองก็งง ไม่เคยเป็นแบบนี้เลย ถามคนที่เคย เขาว่ามันคือความรัก พบกันไม่นาน แล้วเราก็ห่างหายกันสักพักหันไปทางไหน
อ้าวคุณดูเหรอ
ไม่ได้ดู
อะไรอะฮะ เสียงดังไหมวะเพลงอะ เพลงเสียงดังปะ แล้วมึงดูอะไรอยู่ อ้าวกวนตีนเนี่ยกวนตีนกูละ เสียงเพลงดังไปป่ะเซฟ แน่ใจ เออใช่ของมึงไง กู เสียงมันเป็นยังไงอะตอนเนี้ย ไม่รำคาญใช่ปะ เบาจนรำคาญเหรอ
หัวใจเจ้าเอ๋ยไม่เคยคิดไกลกว่านั้น
ภาพได้แค่720เอง
ก็เพลอโกหกหาก็ผูกพัน
หึ จอมันเป็นยังไงตอนเนี้ย
เพิ่งรู้ว่าใจตัวเอง ยิ่งดึกยิ่งเหงา จะกี่โมงก็ยังไม่นอนเมื่อมีเธอเป็นภาพสะท้อนติดอยู่ ในใจ ถ้ามันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิด
ทำไมจอมันบานจังวะ
ก็ลึกสุดๆหัวใจ
จอมันบานบาน
จริงๆก็คงจะรักมากมายเพราะเราคงอยู่ไกลๆที่ย้อนมา มาหากัน
เปล่า
สตรีมสไนป์แป๊บ
เหี้ย damage ไม่ต่างอะไรกูหรอก
สตรีมสไนป์อยู่
กูอะตึง
คุยคนเดียว
เหี้ยอีแก่นี่โง่ไอสัตว์นรกโง่
ไอ้เหี้ยแคนปัญญาอ่อน
ด่ากันแล้ว ด่ากันแล้ว ไม่ใช่ อืม อืม ใครอะ พี่เก่งไง พี่เก่ง น้องพี่เป้น้องหรือเพื่อนวะหรือว่าอะไรเขาเรียกพี่เป้ว่าลุงอะ ใช่ <laughs> นั่นแหละพ่อเด็ก เนี่ย MGR เป้ X2 เนี่ยไอติเล่น แกล้งดิ เอ้ยเดี๋ยวมาลบเพื่อนไม่เอา อะไร ฟังเพลงพี่อิวแล้วกัน
Time to scout.
ถ้าเธอต้องเลือกระหว่างเขา และฉันถ้าเป็นอย่างนั้นเธอไม่ต้องเลือกฉันเลยฉันเคยอยู่ของฉันเหมือนเคยให้เธอลงเอยกับเขา โอ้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  เธอคงมีคำถามที่เธอนั้นไม่กล้าบอกเพราะว่าเธอคงคิดว่าฉันก็คงจะไม่กล้าตอบ มองตากันเธอก็ยังไม่กล้ามองแล้วจะให้ฉันไปกับเธอฉันคงจะไม่กล้าลอง
แป๊บนึงนะ เฮ้ยเฮ้ยทำไมจอมันเป็นเงี้ย
เอาเลยแล้วแต่เธอตามที่ใจต้องการเลือกสักทางไม่มีใครหรอกที่เขาเดินสองทางไปเธอไปกับเขาเธอหากว่าใจเธอต้องการเท่านั้นก็พอ
ดูจอดิดูจอ stream ดิ แกแบบ
มันคงวิเศษที่เขาได้เจอเธอ พรหมลิขิตสุดท้ายก็ได้เจอฉันก็เลยต้องกลายเป็นส่วนเกินไม่มีอะไรเหมือนเดิมถ้าเธอต้องเลือกระหว่างเขา
โอ้คุณภาพ stream กูโคตรดีอะ
และ ฉันถ้าเป็นอย่างนั้นเธอไม่ต้องเลือกฉันเลยฉันเคยอยู่ของฉันเหมือนเคยให้เธอลงเอยกับเขา โอ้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  การที่เธอลังเลก็แปลว่าเขาดีกว่าไม่ต้องเลยขอร้องอย่าเลยเวลาของเธอมีค่าขอให้ได้ดังใจอย่างที่ไม่เคยมีมาที่เธอทำต้องมีเหตุผลทุกอย่างต้องมีที่มา เธอคงเกินจะทนอะไรที่มันซ้ำซากที่ผ่านมาแค่ลืมมันไปใครๆก็เคยทำพลาด ไม่มาเลือกทางไหนเพียงให้หัวใจนำทางเท่านั้นก็พอ
เออแบบนี้ค่อยพอดูได้
มันคงวิเศษที่เขาได้เจอ
ใช่ไหม ใช่
เธอ พรหมลิขิตสุดท้ายก็ได้เจอฉันก็เลยต้องกลายเป็นส่วนเกินไม่มีอะไรเหมือนเดิมถ้าเธอต้องเลือกระหว่างเขา
มึงดูด้วยเหรอ ไม่ทำไมมีขอบข้างบนอะแก้ไม่เป็นมันทำยังไงอะ มันคือขอบอะไรวะ
และฉันถ้าเป็นอย่างนั้นเธอไม่ต้องเลือกฉันเลยฉันเคยอยู่ของฉัน
โอ้ยยาเดี๋ยวพัง
เหมือนเคยให้เธอลงเอยกับเขา ก็เท่านั้นถ้าเธอต้องเลือกระหว่างเขา และฉันถ้าเป็นอย่างนั้นเธอไม่ต้องเลือกฉันเลยฉันเคยอยู่ของฉันเหมือนเคยให้เธอลงเอยกับเขา
เอาหลุด
ไม่เป็นไร
ว่าจะปรับจอยังหลุดเลยเป็นไงล่ะ
โอ้โอ้โอ้
ไม่เป็นไรไม่ว่าหลุดแล้วก็เข้าใหม่ได้เราตึง
แค่จูบเบาๆเท่านั้นทำเอาฉันสั่นไปถึงหัวใจ
อืม
ตอนที่เธอจูบฉัน
ไม่ว่างแล้วตอบได้ไงอะ
ไหวหวั่นล่องลอยแสนไกล Oh You gonna smell that weed when you kiss me. You know I got a groupie now she wanna meet me. ไม่ต้องไปคิดแค่ let it be you gonna need it. พร้อม queen สิเป็นลีนทำไมต้องคิดอีกโปรด ตอบฉันหน่อยสิ หรือว่าเป็นประเพณี สำหรับผู้หญิง ที่คุณว่าผมยิงแต่จริงๆแล้วผมอายในบทจะอัพรูปคู่หรือแฟนคุณยิงผมตาย จะใส่ชุดอะไรเนี่ย
เฮ้ยอย่าทีบอย่าทีบ
แค่ฟังเสียงเอวบอกคารมของใคร Let's ride yeah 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 สักวันหากเราต้องตายจะไม่เสียดาย So baby kiss me one more time คุณจูบฉันรอยจูบนั้นยอมติดจนตายจะลบรอยจูบอย่างไร
มันคือขอบอะไรเนี่ยคุณ
อย่าลืมอย่าเลือนแค่จูบฉัน baby kiss me one more time I never tell no lie You're such a beautiful girl พับก็กลับไปร้องพับร็อกก็กลับไปร้องร็อก dark ก็อินบีพูดยังไงคุณถึงจะมองออกมีความในบางคำที่อยากจะลองบอกผมชอบคุณพูดจริงไม่ใช่แค่ลองหยอกและผมไม่มีแลมโบมีแต่ลองบอร์ด Baby please don't get me wrong แค่จะลองกอดพูด
ประมาณ
โหล
15 นาทีป่ะเออ
วะ
ประมาณ30 นาทีอะ
ที่จะกริม
เป็นแบบนี้แหละ ฮะ
จะไปในโลกที่เธอไม่อาจอยู่ในโลก
อย่างก็
เราไม่มีวันจากกัน
อ้าวไม่ดีดิ
จาก
โอ้มันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย
ได้ยินว่าตอนนี้ทะเลาะกับ stream อยู่
<laughs> ด่าคุณครั้งแรก
เอาเป็นว่าช่างมันก่อนเถอะ เล่นเล่นไปเถอะอย่าเรื่องมาก
อืม
มึงพิมพ์อะไรครับน้องมึงพิมพ์อะไรน้อง
อะไรอะ toxic เหรอ ไอเด็กนี่มัน toxic แล้วเหรอ เนี่ยจอเอาอีกแก อะไรเนี่ย
เขาต้องขอใจดีนะ
Kiss me, kiss me, do it now. Kiss me, kiss me, do it now. Kiss me, kiss me, do
ตาเอ๋มาละ
ไปดูทะเลาะกับ stream อยู่ ลืมกดล็อก
ฮัลโหล
Now, baby girl, I got you, but don't ask me how. Just like Kurt Cobain, you know what we about. รอยจูบนั้น
เชียไอ้เชียไม่ขี้โง่จริงไอ้เท่านั้นนะ
เอาไว้อย่างนี้แล้วกัน
ส่วนมากคนที่แบบเปิดมาด่าเราก่อนนี่ มันจะเป็นพวกแบบ อันนี้เป็นเรียนนะผู้ไทยประชาติ พูดบ่รู้เรื่องไม้กระโปง
เออ
พูดเออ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 อยู่นั่นแหละ
เช่นเบอร์สามเช่นเบอร์สามเป็นต้นเนี่ย
เอ้าเชี่ยมา
เฮ้ยมาอะไรอ่ะ
จริง
ไหนวะ งงเลย
อุ้ย กูตายโง่อีกแล้ว
First blood.
วิ
ตายโง่ตลอดเลย
วิ อืมไม่ขึ้นหัวเลย
Double kill.
แล้วแบบน้องรักผมไปไหนเอาเนี่ย อ่ะทนดูขาวขาวไปก่อนเดี๋ยวหาวิธีแก้เดี๋ยวมาทำใหม่
Dream เองใช้ไม้เลยอ่ะทำไมไม้อันนี้มาถึงเบากว่าอันนั้นอ่ะ
อ่าผมใช้ไมค์หูฟังเซเว่นอะ
มันเพิ่ม ไงวะ ไม่เพิ่มไม่ได้
ผมใช้หูฟังเซเว่นพี่ อุ้ยกูตายกันไหมไม่เขียนอะไรไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ย
เหมือนเมาจริงๆตอนนี้เหมือนเมา
First blood.
เมาอะไรมาวะ
ใครขอเล่นด้วยอ่ะ
โอ้แค่นิดเดียวเอง
Double kill.
มันยิงอะไรอ่ะ
เจมึงดูชื่อคนดินะ
ผจญภัยอยากเล่นด้วย
นี่คนเนี้ยคนหนึ่งอะเบอร์หนึ่งอะ <laughs> มึงเห็นชื่อเบอร์หนึ่งปะ เนี่ยชื่อเบอร์หนึ่ง ใช่
เอาใครพูดว่าไอ้เฮียชาตินี่ใคร
เอสเอฟไง
ไอ้เฮียอยู่ในนรกบอกมานะว่าไอ้เด็กนรกไอ้เฮีย
โอ้ย
Triple kill.
มันดู stream อยู่ปะดู stream อยู่ปะไม่ดู เอสเอฟพิชาติเปล่าบอกไอเด็กนรก
มาเอาดีๆแล้วไอ้เฮียกูวิ่งไม่ตายงงๆเลย
วิ่งตายโง่สองเกมแล้วกูนี่
จริงเหรอ
ไม่กูไม่ได้วิ่งไม่ตายแต่มันยิงโคมไอ้เฮียมันยิงโดนหัวกูอ่ะ แบบพิษนะ
เอ้ยเพื่อน
อย่าเซฟๆเลย
เนี่ยทะเลาะกับจอ stream มันเป็นอะไรไม่รู้อะ
อย่าคาน ดาวหยอก โผล่มาเลยเอ้ยมานี่แล้วนี่ว่า
First blood.
เฮ้ยมันตั้งไกลใช่ไหม
อุ้ยโหเฮ้ยไอ้เช่นนี่
ฮ่า
อุ้ย
มันยิงแบบ
ตายแกตายหมดเบื่อ
บ่มีอย่างเลยอะ
Double kill.
เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลย
เอเอ็นอะไอ้เหี้ยทำไม
ไอ้เสื้อแดงกัน
งงอะ
มันมีอย่างเลยอ่ะ
เออยิงแบบบ่มีอย่างเลยอะเออแต่กูตายอะเออ
แต่กูแค่มันอ่ะ
Triple kill.
ใช่งงเนี่ยดูดิ
มันพูดบอกออกนะ
จริง
ทำไมเข้าใจไม่ได้ว่าไอ้เหี้ยดิแม่งยิงครับ ยิงแบบเห็นกูก็ยิงเห็นกูก็ยิงอ่ะเลือดจะเลือด มุดกันบ้าง
เฮ้ย3-0เลยเหรอเราแพ้แบบนี้จริงเหรอ
มาแพ้มันเพิ่ง เริ่มต้น
ไม่เริ่มต้นมันตั้งแต่สองแล้ว ถ้าเราแพ้สองเราจะมีโอกาสแค่3
เลย
ถึง 80%
เราเคยทำมาแล้ว เชี่ยบีเคนะแปดคิว
ไม่รอดไอ้สัตว์
จริงมันยิงแบบมันเหี่ยงเลยอะ
ไอคนนั้นอะไรที่ข้ามงามทีนึงเหรอ
เออ
โอ้ย คุณเอาพวกปกติ
ยิงมึงจะเข้ามาทำหาอะไรอ่ะไม่ยิงอ่ะ
First blood.
อุ้ย ไม่ไหวอะค้างอะ
มีตัวไก่คอยโคกอยู่แถวๆฐานมันนึง
ใต้ ใต้มา
เออใช่ขวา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 มาพี่ พี่ไม่เห็นเหรอตอน
กูไม่อยากเชื่อมึงเลยว่ะไอ้เหี้ย
อุ้ยแป๊บนึงนะ
อ้าว
เนี่ยอะไรมึงพูดอะไร
ขวาจริง
เอ้ย เนี่ยโดนอีกละฮัลโหลเหลือตัวเดียวอ้อมหลัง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 รั่วรั่วรั่ว
ๆแล้ว
อ๋อ
โอ้โห โง่จัด
มันด่ามืออะ
ไอเอสอะไอเอ
ว้าวหลอด
เยอะยิงเป็นซบไผ่วะซบมันอ่ะ
ส
สวยไอ้เช่นนี่แหละยิงแบบมันมีอย่างเลยอะ
ต้องปิด stream